สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเอาใจสาย Playboy นะครับ หรือว่า Party Boy ที่แบบว่าไปงานสังสรรค์หรือว่าไปเที่ยวกลางคืน ไปเที่ยวผับไป clubbing อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นน้ำหอมที่แบบว่าเป็นกลิ่นที่แบบว่ามีความหวาน มีความเซ็กซี่ มีความเย้ายวนมากๆเลยนะครับ ก็วันนี้เนี่ยจัดมาให้ทั้งหมด สี่ กลิ่นด้วยกันนะครับ ก็ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปดูกันได้เลยครับ โอเค ก็ทั้งหมด สี่ กลิ่นเนี้ยจะเป็น สี่ กลิ่นที่ผมคัดมาแล้วเนาะ เพราะว่าผมเองเนี่ยน้ำหอมที่ผมมีอยู่ไม่ว่าจะเป็น sample นะครับ หรือว่าจะเป็นขวดเต็มอะไรเงี้ย หรือว่ามือสองก็ตาม ผมจะไม่ค่อยใช้ หรือว่าผมจะไม่ค่อยหาน้ำหอมที่แบบว่าเป็นกลิ่นหวานๆหรือว่าเป็นกลิ่นที่เหมาะกับงานกลางคืนอะไรเงี้ย เพราะผมก็ไม่ใช่คนที่แบบว่าเที่ยวกลางคืนเนาะ แต่ว่าที่ผมมีเนี่ยก็จะเอามาแบ่งปันแล้วก็มาแชร์ให้แล้วกันครับว่าตัวไหนที่ผมมีความชอบส่วนตัวแล้วก็คิดว่าเอ้ยถ้าเรามีโอกาสที่จะใช้เนี่ยก็อาจจะใช้ไปงานกลางคืนก็ได้นะครับ ขอเริ่มจากตัวแรกแล้วกันครับ ก็คือ Azzaro Wanted นั่นเองครับ เป็นกลิ่นที่ผมเคยทำคลิปรีวิวเต็มๆไปแล้ว แล้วก็รู้สึกว่ามีกลิ่นของความแบบว่าเหมาะกับผู้ชายที่แบบว่ากินเหล้าสูบบุหรี่มากๆเลย คือมันแบบว่าเป็นกลิ่นที่แบบว่าเวลาเรากินเหล้าสูบบุหรี่แล้วก็ฉีดน้ำหอมตัวนี้ไปอ่ะมันจะมีความแบบเข้ากันมากๆ แล้วก็มีความลงตัวมากๆ เป็นกลิ่นที่แบบว่ามีความหวานจัดๆเลยนะ เออ มีความหวานจัดๆเลยฉีดประมาณ หนึ่งถึงสอง สเปรย์ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ อืม ถ้าแบบว่าไปงานกลางคืนนะ สามสี่ สเปรย์ผมคิดว่ามันจะทำให้คุณรู้สึกว่าอาจจะเวียนหัวมากเกินไป หรือว่าคนรอบข้างที่แบบว่าไปแบบติดๆกันอะไรเงี้ย ไปเจอแบบว่าเราอยู่ใกล้ๆกับใครเนี่ยอาจจะแบบว่ารู้สึกไม่ค่อยชอบก็ได้ หรือว่าอาจจะเวียนหัวไปเลยก็ได้นะครับ อืม เป็นกลิ่นที่บอกว่ามีความหวาน มีความแบบกินเหล้าสูบบุหรี่ หรือว่า แล้วก็มีความ boozy มีความแบบไปทางใสๆนะนะ เป็นแบบสายแบบ dark ๆหน่อย เออ อะไรประมาณนั้นนะครับ อืม การติดทนนานหรือการกระจายตัว ผมคิดว่าถ้าฉีดตอนเย็นแล้วก็หรือว่าฉีดตอนกลางคืนอะไรเงี้ย มีโอกาสที่จะติดยันเช้าได้เลยนะ เออ ถ้าเราแบบไม่ได้อาบน้ำอะไรเงี้ยตอน หรือแบบกระทั่งอาบน้ำแล้วก็ยังได้กลิ่นของเขาชัดอยู่อะไรประมาณนี้ เออ คือมันเป็นน้ำหอมที่ราคาถูกด้วย สองสาม พัน แต่ว่า performance ของเขาถือว่าแบบการันตีได้เลยว่าติดทนนานตลอดแน่นอนครับ อืม หนึ่งถึงสองสเปรย์ถือว่าโอเคแล้ว ก็อาจจะเป็นการแต่งตัวอาจจะเป็นแบบว่า งานที่เสื้อคอกลมกันได้เลย หรือว่าเป็น อะไรที่แบบว่าไม่ต้อง casual มาก เพราะว่าน้ำหอมมันก็เป็นแบบว่า look ดูแบบไม่ต้องอะไรมาก look ดูแบบว่าเยาว์วัย look ดูแบบว่าแบบผมเองเด็กมหาลัย หรือว่าแม้แต่ว่าเด็กมัธยมปลายอะไรเงี้ยถือว่าใช้ได้แล้ว หรือว่าอาจจะเป็นคนที่แบบว่าเพิ่งเริ่มทำงานหน่อย อาจจะเป็นแบบว่าอาจจะแต่งตัวเป็นทางการหน่อย แต่ว่าก็จะมีความแบบเนี้ย มีแบบว่ามีความ casual อยู่ มีความแบบเสื้อคอผ่า เสื้อเชิ้ตแขนสั้นแขนยาวก็ถือว่าได้หมดเลยนะครับ อืม แล้วผมก็ลืมบอกไปว่าสี่กลิ่นน้ำหอมแบบนี้มันจะเป็นแบบว่าครอบคลุมตลอดทุกการแต่งตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อคอกลมนะครับ หรือว่าเสื้อเชิ้ตแขนสั้นคอผ่าแขนยาวคอผ่าอะไรเงี้ย หรือว่าอาจจะไม่ต้องถึงใส่สูทก็ได้ จะเป็นแบบว่าเสื้อเชิ้ตที่เป็นสีแบบ plain ๆหรือว่ามีลวดลายอะไรนิดนึงอย่างเงี้ย เออ ที่แบบว่ามีความมินิมอลหรือว่ามีความแบบไม่ต้องอะไรมากอะไรประมาณเนี้ย เออ ก็สีตัวเนี้ยเหมาะกับแบบนั้นหมดเลย ผมก็เลยจะแบบว่าพูดไว้ก่อนจะได้ไม่ต้องมาพูดทีหลังนะครับ อืม ในเรื่องของสไตล์การแต่งตัวนะ ก็ กลิ่นตัวเนี้ยมันมีความแบบว่าดีมากๆ แล้วก็ราคาถูก performance ดีมากๆเลยนะครับสำหรับตัวแรกนะครับ Azzaro Wanted นั่นเองนะครับ มาที่ตัวต่อมานะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมได้ vial มานะ ก็จะเป็นขนาดน่าจะ หนึ่งจุดห้า มั้งหรือว่า หนึ่งจุดสอง อะไรสักอย่างนะครับอืมแต่ว่าเป็น vial แล้วก็ vial เนี่ยเขาจะมีแผ่นกระดาษมาเนาะก็จะมีบอกโน้ตนะครับบอกอะไรก็ตามเกี่ยวกับน้ำหอมตัวนี้นะครับ ที่ผมเลือก Versace Eros Flame เนี่ยเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันมีกลิ่นที่โอเคกว่าไม่เลี่ยน แล้วก็มันมีความแบบเปิดมา มันจะมีความผักๆ มีความเขียวๆนิดนึงนะ มีความแบบมิ้นท์อยู่เหมือนกัน แต่ว่ามิ้นท์เบาลงมาจาก Versace Eros นะครับ แล้วก็มีความแบบสดชื่นของแบบส้มโออะไรประมาณนี้เออ คือมันเป็นน้ำหอมที่เปิดมารู้สึกว่าไม่ได้เลี่ยน แล้วก็มีความหวานที่พอดีพอดี ไม่เหมือนกับ Versace Eros ที่อาจจะแบบว่าเลี่ยนหรือว่าอาจจะแบบว่าเวียนหัวได้ แต่ว่าตัวเนี้ยผมว่าฉีดเยอะๆได้เลยประมาณ สาม สี่ ห้า สเปรย์เนี่ยผมคิดว่าได้แล้วนะครับ แต่ว่า Versace Eros อะผมฉีดแล้วผมก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคกับผมมากเท่าไหร่ แต่ว่ารู้สึกว่าตัวเนี้ยพอดมแล้วอะรู้สึกชอบมากกว่าด้วย เออ แล้วก็คิดว่า performance น่าจะพอๆกัน อืม แล้วก็เป็นสายปาร์ตี้ที่แบบว่ามีความ สดใส มีความน่ารัก มีความ แบบ Korea นิดนึงอะไรเงี้ย ไม่เหมือนกับ Azzaro Wanted ที่อาจจะดูแบบดูดูขรึมดูแบบว่าดูน่าค้นหามากกว่า แต่ว่าตัวเนี้ยจะมีความตลก มีความสดใส มีความเฮฮาอยู่ในกลิ่นด้วยนะครับ อืม ก็มีอีกกลิ่นหนึ่งที่ ก็ให้ทุกคนไปตัดสินใจเอาแล้วกันว่าจะเลือก Versace Eros หรือว่าจะเลือก Eros Flame เพราะว่ากลิ่นตอนแรกอาจจะแตกต่างกัน แต่ว่าพอไปพอมาเนี่ยช่วงหลังๆ base note หรือว่า middle note เนี่ยมันจะมีความแบบคล้ายๆกันอยู่เบาๆ เออ ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกให้ทุกคนแล้วกันนะครับว่าจะเลือก Eros ธรรมดาหรือว่าจะเลือก Eros Flame นะครับ แต่ว่าส่วนตัวแล้วผมเลือก Eros Flame นะครับ ตัวต่อมานะครับเป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่พูดในหลายๆคลิปแล้ว แล้วก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่ผมก็ยังชอบอยู่ แล้วก็มีความหลากหลายสถานการณ์ด้วยนั่นก็คือ Paco Rabanne Invictus นั่นเองนะครับ อืม เป็นกลิ่นที่แบบว่ามีความ bubblegum สูงมากๆ แล้วก็มีความหวานที่ พอดีพอดี ถ้าฉีดเยอะหน่อยก็อาจจะเหมาะกับไป ร้านเหล้าหรือว่าไป clubbing ไปแบบเป็นปาร์ตี้บอยเพลย์บอยอะไรอย่างนี้เลยครับอืมคือคือถ้าฉีดน้อยก็สามารถแบบไปฉีดที่แบบว่าพนักงานออฟฟิศหรือว่าเด็กมหาลัยก็ได้ หรือว่าถ้าแบบถ้าฉีดเยอะหน่อยก็จะแบบเหมาะกับคลิปน้ำหอมในวันนี้เลย คืออาจจะต้องฉีดสักแบบว่า หกเจ็ด สเปรย์เลยนะครับอืมมันเป็นกลิ่นที่แบบว่าใกล้เคียงกับ Versace Eros Flame เลย คือจะมีความสดใส มีความน่ารัก มีความเฮฮา ดูเป็นคนตลกอะไรเงี้ย แต่ว่าตัวนี้มันจะเพิ่มความแบบเฮฮา เพิ่มความตลกเข้ามา เพิ่มความเข้าถึงง่ายเข้ามามากกว่า Eros Flame นะครับ อืม แล้วก็การติดทนนานผมว่าอาจจะสู้พวก Azzaro Wanted หรือว่าสู้ Versace Eros Flame ไม่ได้ แต่ว่าในเรื่องของกลิ่นอ่ะ ผมคิดว่าผู้หญิงหลายๆคนน่าจะชอบกลิ่นประมาณนี้เลย แล้วก็ใส่ไปเดทก็ยังถือว่าได้แบบงานกลางคืน ใส่ไปเดทกลางคืน หรือว่าไปปาร์ตี้ไป clubbing ไปร้านเหล้าถือว่าเหมาะมากๆเลยนะครับ อืม ก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่ผมชอบด้วยนะครับ อ่ะมาที่ตัวสุดท้าย คิดว่าหลายๆคนน่าจะ รู้จักกันแล้วแหละ แล้วก็คิดว่าหลายๆคนน่าจะใช้กันอยู่ เป็นน้ำหอมที่หลายๆคนใช้อยู่ แล้วก็อาจจะมีเป็นแบบว่าน้ำหอมประจำบ้านของใครหลายๆคนได้เลยนะครับ นั่นก็คือ Dior Sauvage Eau de Toilette นั่นเองครับ อืม มันจะแบบว่ามีความ สดชื่นอยู่ด้วย แล้วก็มีความแบบว่า synthetic แล้วก็มีความแบบ ambroxan อยู่อะไรเงี้ย เออ คือเป็นน้ำหอมที่ ผมคิดว่าตัว อี ดี ที อาจจะไม่เหมาะกับ สายไปปาร์ตี้หรือว่าสาย Playboy นะ เพียงแต่ว่า ก็เลือกมาให้สำหรับคนที่อยากจะใช้ตัว อี ดี พี หรือว่าตัว Parfum ผมคิดว่าน่าจะเหมาะมากกว่า เพราะว่าตัว อี ดี ที อ่ะผมคิดว่ามันมีความสดชื่นที่อาจจะมากเกินไปหน่อย อาจจะแบบว่าไม่ได้เหมาะกับงานไปเที่ยวกลางคืนขนาดนั้น เออ อาจจะเป็นแบบว่าตัว อี ดี พี หรือว่าตัว Parfum ที่อาจจะมีความเข้มข้นมากกว่า อาจจะเหมาะกับสายนี้มากกว่า แต่ว่าถ้าอยากจะใช้ Dior Sauvage อี ดี ที หรือว่าถ้าคุณมีตัว อี ดี ที อยู่แล้วก็อาจจะต้องฉีดเยอะหน่อย หกเจ็ด สเปรย์ ผมคิดว่าน่าจะใช้ได้แล้วก็น่าจะเหมาะกับงานปาร์ตี้กลางคืนนะครับ อืม ก็ผมขอถ้าเรียงจากถ้าเรียงจาก performance เนี่ยผมให้ตัว Azzaro Wanted นะ แล้วก็เป็นตัว Versace Eros แล้วก็ อันดับสามเนี่ยก็จะเป็น Invictus แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็น Dior Sauvage แล้วก็ถ้าเรียงจากความชอบเนี่ยผมให้เลือกยากมากนะครับ ความชอบของผมน่าจะตอนนี้นะน่าจะเป็นตัว Paco Rabanne Invictus นะครับ แล้วก็จะเป็น Versace Eros Flame แล้วก็จะเป็น Azzaro Wanted แล้วก็เป็น Dior Sauvage ที่ผมให้ Dior Sauvage ตกท้ายเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่คนใช้เยอะมาก แล้วก็เป็นกลิ่นที่แบบว่าไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลย แล้วก็เป็นกลิ่นที่แบบว่าหาง่ายหาซื้อง่ายอะไรประมาณนี้เออ ก็เลยคิดว่าแบบ มันคนใช้เยอะแล้วนะครับ ถ้าเราจะใช้ทั้งทีเราก็อยากจะใช้น้ำหอมที่หลายๆคนไม่เคยใช้เนาะหรือว่าคนทั่วไปเขาไม่ได้ใช้กันอะไรประมาณนี้นะครับ อืม แล้วก็ผมจะไม่ทำคลิปแยกนะครับของ Dior Sauvage นะเพราะคิดว่าสามารถดูช่องของพี่ๆคนอื่นได้หรือว่าดูช่องของต่างประเทศก็ได้แล้วนะครับ อืม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับน้ำหอมสายปาร์ตี้สายเพลย์บอยสายเที่ยวกลางคืนหรือว่าไปเดทกลางคืนก็ยังใช้ได้อยู่เหมือนกันครับ เป็นน้ำหอมกลิ่นที่แบบว่ามีความหวานมีความเซ็กซี่ มีความเย้ายวนด้วยแล้วกันนะครับ ก็สามารถไปติดตาม Instagram ผมได้ผมก็จะทิ้งไว้ให้แล้วกันครับ แล้วก็ สามารถพูดคุยคอมเมนต์ก็ได้ว่าอยากให้ผมพูดถึงเรื่องน้ำหอมแนวไหนหรือว่าอยากจะให้พูดถึงกลิ่นไหนอยากอยากจะให้ทำน้ำหอมประเภทไหนก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ